สิ่งแวดล้อมต่างๆที่อยู่รอบตัวเรามีทั้งสิ่งมีชีวิตเช่นต้นไม้นกแมลงดอกไม้คน และสิ่งไม่มีชีวิตเช่นดินก้อนหินน้ำอากาศ ซึ่งสิ่งมีชีวิตทุกชนิดล้วนต้องมีความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม โดยสิ่งมีชีวิตในแหล่งที่อยู่หนึ่งๆจะมีความสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง และมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตในรูปแบบต่างๆเพื่อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต หากมีสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปอาศัยอยู่ร่วมกันในแต่ละแหล่งที่อยู่ เราเรียกว่า กลุ่มสิ่งมีชีวิต ตัวอย่างเช่นบริเวณสระน้ำจะมีนกกบงูปลาเต่าสาหร่ายผักตบชวาและหญ้า ก็เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่อยู่สระน้ำเดียวกัน ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ร่วมกันในแหล่งที่อยู่เดียวกันจะมีความสัมพันธ์กันในหลายๆลักษณะ เพื่อประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตโดยสามารถสรุปความสัมพันธ์ได้4ด้าน ความสัมพันธ์ด้านแหล่งที่อยู่อาศัย บริเวณป่าไม้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชต่างๆ เช่นต้นเต็ง ต้นรัง ต้นสักและสัตว์ป่าต่างๆ เช่นเสือ ช้าง กวาง ลิง ส่วนบนต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิด เช่นกระรอก นกมดผึ้งงูและยังเป็นแหล่งที่อยู่ของพืชบางชนิด เช่นกาฝากพลูด่าง ความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหาร แหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิตมีอยู่ทั่วไปตามธรรมชาติ เช่นทุ่งหญ้าเป็นแหล่งอาหารของวัว แม่น้ำเป็นแหล่งอาหารของนกชนิดต่างๆ กวางเป็นแหล่งอาหารของเสือทุ่งข้าวโพดเป็นแหล่งอาหารของตั๊กแตน ความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องมีการสืบพันธุ์เพื่อการดำรงเผ่าพันธุ์ โดยอาศัยสิ่งแวดล้อมในการสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนจนเติบโตเป็นตัวเต็มวัย เช่นนกทำรังบนต้นไม้เพื่อเลี้ยงดูลูกอ่อน ความสัมพันธ์ด้านแหล่งหลบภัย สัตว์บางชนิดอาศัยแหล่งที่อยู่เป็นแหล่งหลบภัยจากศัตรู เช่นปะการังและป่าชายเลนเป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์น้ำต่างๆ ป่าไม้ที่รกทึบเป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์ป่าต่างๆ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต ในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตจำเป็นต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิต เพื่อการดำรงชีวิต เช่นใช้อากาศในการหายใจ ใช้ดินและหินเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นแหล่งหลบภัย ซึ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อาศัยอยู่ร่วมกันในแหล่งที่อยู่เดียวกัน นอกจากจะมีความสัมพันธ์กับแหล่งที่อยู่อาศัยแล้ว ยังมีความสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ดังนี้ แสง เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างอาหารของพืช ช่วยทำให้พืชเจริญเติบโตขึ้น นอกจากนี้แสงยังมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของสัตว์ต่างๆ เช่น ค้างคาวออกหากินตอนกลางคืนเพื่อหลีกเลี่ยงแสงและศัตรู อากาศ อากาศเป็นปัจจัยสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะแก๊สออกซิเจนที่ช่วยในการหายใจของคนและสัตว์ ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นปัจจัยในการสร้างอาหารของพืช อุณหภูมิ เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ซึ่งบริเวณที่มีอุณหภูมิเหมาะสมจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มาก และอุณหภูมิยังมีอิทธิพลต่อโครงสร้างหรือลักษณะของสิ่งมีชีวิตในแต่ละพื้นที่อีกด้วย น้ำ เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมทั้งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและเป็นแหล่งอาหารของสัตว์น้ำและพืชน้ำต่างๆ ดินและแร่ธาตุ เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยในการเจริญเติบโตของพืช เพราะเป็นแหล่งแร่ธาตุที่สำคัญของพืช เป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์บางชนิด เช่น ไส้เดือนดิน ปลวก มด